ไม่ด้วยแล้วฮะวันนี้เออตุ่งเด็กตุ่งลอยยังไงไอตุ่งเดตุ่งลอยก็ตุ่งบึงจินไม่หรอตุ่งนี่ลืมเล រោននៅយ៉ាវហ្វេតាមកែមិនមេតកូនណូណឹកណឹកមកនេះ

นข้าเร็วใช่ไหมูบุญินยมเลวถูยิ้โอ้ยยาานนิ้มตาลีนั่นนี่มาเดินน้องมาเดยวนี้พอได้จับ เดีมาตัวนี้จะดิรถเข้าไปก็ต้องเอากลับมาเห็นน่ารักไมไม่ได้อุ้มเลยไม่ตงกลัวไม่ตองกลัวนะน้องนะง่ายยาน่ายยาเด็กสาวเด็กสาวเด็กสาวไหมดีๆก็ดีไปเด็กสาว Ủa già làm gì gì đấy đi đâu, nhà mày, trùa đi

Ya. Dah dah. กินก็ได้กินไม่ได้กิน.ผมได้ข้าราช.ใช่รอด. 嗯，这你没给吃，他吃哪样菜？嗯，好、嗯、嘞。嗯嗯嗯嗯